หนิงเคลียร์ปมเพื่อนแตกคอหักกับเป้ยปานวาดเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รับความสนใจจากขาเผือกชาวเน็ตค่ะ กับกรณีข่าวเมาท์มอย เรื่องเพื่อนรักแก๊งนางร้ายแตกคอกันซะอย่างนั้นล่ะค่ะ เหตุก็เกิดจากการที่จับได้ว่ามีคนหนึ่งกุเรื่องขึ้นมาว่าสามีเธอน่ะบีบคอ มีชาวเน็ตหลายคนโยงว่าน่าจะเป็นแก๊งของสาวหนิงปณิตา เป้ยปานวาดและกระแตสุภักษร แถมล่าสุดสาวเป้ยมีโอกาสเจอสื่อถามถึงเรื่องนี้เจ้าตัวก็ยิ่งอ้ำๆอึ้งๆขอไม่ตอบไม่เคลียร์เรื่องนี้ไปซะดื้อๆทำให้กระแสข่าวนี้ดูมีอะไรในกอไผ่มากขึ้นค่ะ ล่าสุดนี้แจ็คเกอลีนเยี่ยวข่าวสาวแซ่บจากรายการบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสเจอสาวหนิงปณิตาจ้าตัวขอเคลียร์ให้เข้าใจกันชัดๆค่ะว่า เรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่ เรื่องนี้ไม่มีอะไรจริงๆเลย แต่ยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอใคร เพราะว่าวุ่นกับงานละครที่เจ้าตัวรับหน้าที่เป็นผู้จัด ที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำทำให้ไม่มีเวลาไปเจอเพื่อนๆหรือว่าใครเลย ชีวิตตอนนี้ก็มีแต่งานอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็รู้ว่าช่วงนี้หนิงจะหายหัวไปเลย ช่วงนี้จะต้องจัดลำดับความสำคัญ นอกจากงานก็ให้เวลากับลูกกับสามีด้วย นี่ก็เป็นคำพูดที่สาวหนิงกล่าวเอาไว้ สรุปแล้วงานนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะ ว่าจะใช่สามสาวนี้หรือไม่ ที่มีการแตกหักอย่างข่าวลือที่ว่าค่ะ